สวัสดีนะคะเพื่อนๆพี่น้องๆจ๋าวันนี้แอดเมย์ก็จะมาทำ ต้มจืดนะคะต้มจืดผักกาดดองนะคะใส่หมูนะคะขั้นตอนแอดเมย์ก็ตั้งกระทะนะคะ ก็ร้อนได้ที่นะคะแอดเมย์ก็ เอา อ่า กระเทียมนะคะกระเทียมที่เตรียมไว้นะคะ ก็ลงไปเจียวนะคะเพื่อนๆค่ะ เจียวกระเทียมไม่หอมเม็ดเมย์ไม่ใส่น้ำมันเยอะนะคะเพราะว่า เรา ไม่ทานมันมากเนาะ ก็ผัดพอให้กระเทียมมันหอมนะคะเพื่อนๆค่ะแล้วก็หมูนะคะเมย์ก็ใช้หมูนะคะ หมูก็เป็นหมูสะโพกธรรมดานะคะติดมันนิดหน่อยนะคะก็เอามาหมักนะคะใส่ซีอิ๊วขาวไปนะคะซีอิ๊วขาวไป หนึ่งช้อนเอ่อครึ่งช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็น้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายก็ หนึ่งช้อนชานะคะคลุกเคล้าแล้วก็หมักทิ้งไว้สักประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะก่อนที่เราจะมาทำนะคะก็กระเทียมเราก็จะไม่เจียวให้นี่มากนะคะ ก็เพื่อหมักไว้เพื่อให้หมูนิ่มนะคะเพื่อนๆค่ะให้หมูนิ่มแล้วก็เวลาเราเอาไปต้มมันก็จะเปื่อยง่ายนะคะแล้วก็นิ่มนุ่มนะคะนุ่มนิ่ม <laughs> ของแอดเมย์ไม่มีปัญหาเรื่องหมูเรื่องอุปกรณ์ อุปกรณ์ว่าเออจะต้องเลือกเอ่ออะไรนะเขาเรียกอะไรนะ <laughs> จะต้องเรียกว่าเอ๊ะเป็นหมูอะไรถึงจะแบบนุ่มนิ่มอร่อยนะคะมันเราเอามาหมักได้นะคะ ก็ ช่วงนี้นะคะประหยัดนะคะถ้าเป็นหมูสันก็แพงนะคะหมูสันสันนอกสันในกิโลละสองร้อยกว่าบาทนะคะสองร้อยสี่สิบสองร้อยห้าสิบนะคะแล้วแต่นะคะ แต่ถ้าเป็นสันสันจะถูกกว่านะคะ สันสะโพกจะถูกกว่านะคะเราก็ไม่จำเป็นนะคะ เพราะว่าต้มเราก็เคี่ยวให้เปื่อยแล้วก็ขั้นตอนเราก็มาหมักไว้หมูก็จะนิ่มแล้วนะคะก็น่ารับประทานแล้ว แล้วก็เครื่องเคียงของแอดเมย์ก็จะมีหอมนะคะเห็ดหอมเห็ดหอมแอดเมย์ก็ใช้ทั้งเห็ดหอมแห้งพอดีมีเห็ดหอมแห้งเหลืออยู่นะคะ จากคราวที่แล้วที่แอดเมย์เอามาซื้อมาทำอะไรแล้วก็มันเหลือนะคะ เราก็เอามาผสมกันได้เห็ดหอมสดมาด้วยนะคะวันนี้ เมย์ก็เอามาใส่หมดเลยนะคะเพราะว่า ต้มใส่เห็ดหอมเยอะๆมันก็อร่อยนะคะและเอดเมย์ก็ตั้งน้ำซุปไว้แล้วนะคะอีกเตาหนึ่งนะคะก็ของเอดเมย์จะมีสองเตานะคะเพื่อนๆค่ะ เราก็ตั้งน้ำซุปรอไว้แล้วนะคะน้ำซุปของเราก็จะปรุงด้วยเกลือป่นนะคะเกลือป่นครึ่งช้อนนะคะหนึ่งช้อนชานะคะเพื่อนๆค่ะแล้วก็ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ถ้ามีผงถ้ามีคนอก็ใส่คนอก้อนไปแต่ถ้าไม่มีแอดก็ใส่ผงปรุงรส ผงปรุงรสอันนี้ไปนะคะรสอ่ารสดีเพราะแอดไม่ได้ทานชูรสนะคะผงปรุงรสดีไปในหม้อเลยนะคะตอนนี้ก็ตั้งหม้อน้ำเดือดรอแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ เราก็ผัดหมูนะคะ ผัดหมูให้สุก นิดหน่อยก่อนนะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วนี่นะคะ ผักกาดดองที่เราเตรียมไว้นะคะล้างสะอาดเลยนะคะผักกาดดองนะคะ ล้างทำความสะอาดนะคะแล้วก็เอามาผัดกับหมูนะคะเพื่อนๆอันนี้เราก็จะเร่งไฟ เร่งไฟนิดนึง ก็เพื่อให้หอมนะคะ ผักกาดผัดไปกับหมูเลยนะคะแต่ถ้าเราไม่ได้ใช้หมูชิ้นนะคะเราใช้เป็นอ่า เป็นหมูกระดูกซี่โครงก็เอาซี่โครงไปต้มก่อนนะคะไปต้มทำน้ำซุปก่อนนะคะแล้วก็มาผัดแต่ผักกาดนะคะผัดกับกระเทียมนะคะผัดกับผักกาดนะคะ แต่อันนี้เราใช้หมูนะคะเนื้อหมูแล้วก็ผัดไปรวมกันไปเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ เพื่อความหอมนะคะเพื่อความหอมก็จะหอมกระเทียมนะ บางคนบางสูตรเขาก็ทุบๆพริกไทยใส่ไปนะคะแต่เอสเมย์ไม่ได้ใส่เนาะ ก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะคะ ก็ผัดพอให้หอมนิดเดียวนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเคี่ยวต่อนะคะเอาไปเคี่ยวต่อในน้ำในน้ำที่เรา น้ำซุปที่เราปรุงเราตั้งไว้นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ทำกินง่ายๆสไตล์แอดเมย์นะคะ <laughs> เพราะว่าบ้านเราไม่ชอบทานกับข้าวถุงกับข้าวซื้อนะนอกจากว่าแอดเมย์แบบไม่ว่างอะไรเงี้ยนะคะถ้าว่างก็จะทำไว้ทานกันนะคะ เพราะเราก็จะเน้นเรื่องความสะอาดได้เนาะทำทานเองแล้วก็เลือกรสชาติได้นะคะเพราะว่าที่บ้านเราไม่ทานกับข้าวแบบรส หวานเนาะรสหวาน เพราะลูกไม่ค่อยชอบทานนะคะเราก็ส่วนใหญ่เราก็จะทำทานเองนะคะเพื่อนๆนี้นี่ <laughs> จริงๆแครอทไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะคะแต่แอดเมย์มีอยู่นะคะแอดเมย์ว่าใส่ไปสีสันมันสวยงามดีนะคะ ถึงถึงได้บอกว่าแอดเมย์ทำอะไรไม่ค่อยจะมีสูตรตายตัวนะคะแอดเมย์ชอบอะไรแอดเมย์ก็ใส่ไปนะคะมีแครอทเหลืออยู่นะคะครึ่งหัวแอดเมย์ก็ใส่ไปเพราะว่ามันน้ำซุปมันก็จะได้หวานนะคะเพื่อนๆค่ะและสีสันมันก็ดูสวยด้วยนะคะ ก็นี่นะคะเห็ดหอมนะคะ เราก็ใส่ไปเลย นี่ก็รอนะคะรอ ก็เก็บอุปกรณ์ ถอยห่างจากแม่ครัวหน่อยนะคะ <laughs> อืม เต็มกระทะแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ เร่งไฟนะคะ แล้วผัดคลุกเคล้าให้หอมนิดเดียวเองแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปเคี่ยวต่อในที่หม้อแล้วนะคะในหม้อแล้ว ก็ต้มผักกาดดองนะคะ เคี่ยวไปเปื่อยนะคะค้างคืนยิ่งอร่อยนะคะเพื่อนๆจ๋า กระทะเอ็มเอก็เล็กมากเลยนะคะ <laughs> อ่า เริ่มหอมแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็ไม่มีอะไรนะคะแอดก็จะใส่ พวกต้มจืดต้มอะไรก็แล้วแต่นะคะเราจะไม่ใส่อันอันนี้เลยนะคะไม่ใส่น้ำปลาเลยนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยเพราะว่าเราใส่ไปในน้ำต้มซุปบ้างแล้วนะคะ ก็จะเน้น ไปที่ซีอิ๊วขาวนะคะแล้วก็รสดีแล้วก็รสดีแอดเมย์ใส่ไปในหม้อแล้วนะคะ ปรุงไปในหม้อซุปแล้ว ก็ซีอิ๊วขาวกับซอสปรุงรสภูเขาทองนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆค่ะ ไม่ต้องอะไรมากนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปชิมรสอีกทีหนึ่งนะคะก็ไปเติมที่หม้ออีกทีหนึ่ง ตอนนี้น้ำเรา น้ำเราก็เดือดไปรอบหนึ่งแล้วนะคะจนแอดเมย์ปิด ผ่อนเตาไปรอบหนึ่งแล้วนะคะ ก็ผัดแค่พอให้หอมแค่นั้นเองนะคะเพื่อนๆค่ะ ขั้นตอนก็คือเดี๋ยวก็ไปเคี่ยวแอดเมย์ก็ปิดแก๊สเตานี้เลยนะคะปิดแก๊สเตานี้เลย แล้วก็ ตักไปใส่หม้ออีกด้านหนึ่งนะคะ ก็กลัวมากเลยนะคะกลัว กลัวความร้อนจะ ทำให้เครื่องดับนะคะ <laughs> ถ้าเครื่องดับไปก่อนก็ไม่มีอะไรมากนะคะขั้นตอนก็คือไปเคี่ยวต่อในหม้อแล้วก็ปรุงรสแค่นั้นเองนะคะปรุงรสให้กลมกล่อมแต่เมื่อกี้แอดเมย์ลองชิมน้ำต้มซุปไปบ้างแล้วนะคะ ก็อร่อยแล้วนะคะนี่ก็สีสันน่ารับประทานแล้วนะคะขนาดยังไม่ได้ไปไปเคี่ยวเลยนะคะสีสันก็ น่ารับประทานแล้วเพื่อนๆวาบนะคะ วาย เออหม้ออยู่ห่างกันนะคะ เมย์ว่าเอสเมย์จะเอายกไปเทเลยมันจะหกไหมคะเนี่ยเพื่อนๆค่ะ <laughs> มาลุ้น มาลุ้นกันหน่อยนะคะมาลุ้นกันหน่อยนะคะเพื่อนๆค่ะว้าวก็ เรียบร้อย ก็เราก็ ย้ายเตามาตรงนี้นะคะนี่นะคะเพื่อนๆก็ขั้นตอนแค่นี้เองก็เคี่ยวนะคะเราก็ปิดฝานะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs> โอ้ ทีนี้ก็ดูหม้ออย่างเดียวเลยนะคะเพื่อนๆ <laughs> ห้ามดูอย่างอื่นนะคะ ดูหม้ออย่างเดียวนะคะ ก็ปิดฝานิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆ เพื่อที่จะให้เอ่อเขาเดือด เขาโมโหนะคะ เดี๋ยวเขาโมโห <laughs> ให้ต้มโมโห แอดเมย์ก็ต้องถอยกล้องออกมาห่างนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่ากลัวนะคะ กลัวชวาบชวาบโอ้ก็น้ำเยอะไม่เป็นไรนะคะ เพราะเดี๋ยวเราก็จะเคี่ยวนะคะ เนี่ยขั้นตอนก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ก็เคี่ยวให้เปื่อยแค่นั้นเองนะคะ แค่นี้ก็น่ารับประทานแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็ยิ่งเคี่ยวยิ่งอร่อยนะคะ ก็แค่นี้นะคะ ก็ได้แล้วนะคะ ต้มจืดนะคะ ต้มจืด <laughs> ต้มจืดผักกาดดองของแอดเมย์นะคะ ก็ขั้นตอนเหลือแค่เคี่ยวแค่นั้นเองนะคะ เพื่อนๆจ๋าก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ แอดเมย์ก็ต้องฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ติดตามรับชมคลิปนะคะ เป็นกำลังใจให้แอดเมย์ด้วยนะคะ เพื่อนๆค่ะ ช่วงรอนะคะ เราก็ช้อนฟองมันค่อยๆช้อนฟองออกนะคะก็ใกล้จะที่จะเดือดที่จะโมโหเลยนะคะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ค่ะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ที่เหลือก็เคี่ยวนะคะ เคี่ยวต่อนะคะ เคี่ยวต่อ เคี่ยวต่อให้นัวนะคะ แล้วก็ให้น้ำมันงวดนะคะ เอดเมย์ลองชิมน้ำนิดนึงนะคะ ว่ารสชาติเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เพื่อนๆค่ะ อืม อร่อยแล้วนะคะ เพื่อนๆ แต่แอดเมย์จะใส่ผงอันนี้ไปหน่อยนะคะ เพิ่มความ เพิ่มความเค็ม ใส่ผงเขาเรียกอะไรนะ ว้าว ผงปรุงรสนะคะ ผงปรุงรส ผงปรุงรส แล้วก็เติมซีอิ๊วขาวไปอีกนิดหนึ่งนะคะ ก็แค่นี้พอแล้ว ก็เคี่ยวให้เดือดได้ที่นะคะ แค่นี้แอดเมย์ว่าอร่อยแล้วนะคะ รสชาตินี้ แก๊สแอดเมย์ก็จะแบบจะไอ้นี่อยู่ทางด้านเดียวนะคะ รู้สึกว่าหัวจะตัน <laughs> บ้านสาวโสดนะคะ บ้านสาวโสด <laughs> ก็โอเคนะคะ รสชาติอร่อยแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เดี๋ยวเอ็ดเมย์ก็จะเคี่ยวต่อไปอีกนิดหน่อยนะคะ ก็ขอลงคลิปไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ ก็จะเปิดเคี่ยวต่อไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ ขั้นตอนก็จบแค่นี้แหละค่ะ เหลือการเคี่ยวให้เปื่อยอย่างเดียวนะคะ เพื่อนๆค่ะ เอ็ดเมย์ก็ต้องฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เอ็ดเมย์ด้วยนะคะสำหรับต้มจืดผักกาดดองนะคะ วันนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ